จุดประทีปนำแสงสว่าง ให้สิทธิ์เห็นทางสู่เป้าหมาย
สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภา เสนอ
ไปตั้งปณิธานจุดยืนไว้
ภาพเก่าครูและนักเรียนไทยในอดีต ชุดที่หนึ่ง ระหว่างปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า
ไหว เพื่อทำงานใหญ่
เชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ
ครูผู้ให้ไม่หวังผลได้
ภาพที่หนึ่ง นักเรียนชายกำลังชักธงขึ้นสู่ยอดเสา กิจกรรมหน้าเสาธงตอนเช้า ที่โรงเรียนบ้านโพน จังหวัดมหาสารคามในอดีต ปัจจุบันบ้านโพน ขึ้นกับอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า
ใจสู้ย่อมทำได้ ลูกศิษย์นั้นมีความหมาย
ภาพที่สอง ครูที่ปรึกษากับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ถ่ายภาพร่วมกัน ที่โรงเรียนชุมแสงวิทยาลัย จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
มีบางครั้งที่เหนื่อยล้าแต่ใจยัง
ภาพที่สาม ครูกำลังใช้ไม้เรียวลงโทษตีนักเรียนหน้าชั้นเรียน ซึ่งการลงโทษเด็กด้วยการตีนั้นถูกยกเลิกไปโดยกระทรวงศึกษาธิการได้ออกระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการลงโทษนักเรียนและนักศึกษา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาใช้แทน
ศิษย์ทั้งหญิงชายจงใฝ่รู้
ภาพที่สี่ ครูผู้ชายกำลังยืนสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาที่จังหวัดพระนครหรือกรุงเทพมหานครในปัจจุบัน เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม
จุนเจือช่วยเหลือส่วนรวมได้
ภาพที่ห้า บรรยากาศการเรียนการสอนในห้องเรียนของครูและนักเรียนโรงเรียนรัตนศึกษาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ภาพที่หก คุณครูและนักเรียนชั้นประถมศึกษาร่วมกันถ่ายภาพเป็นที่ระลึกหลังเสาธงหน้าอาคารเรียนที่โรงเรียนวัดบ้านหนองเติน ตำบลขวาว อำเภอเมืองมหาสารคาม เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก ภาพที่ เจ็ด ครูผู้กำกับลูกเสือสามัญกำลังนำลูกเสือสามัญเดินทางเพื่อเข้าค่ายพักแรมโดยลูกเสือสามัญมีธงประจำหมู่อุปกรณ์สำหรับการพักแรมค้างคืนและอาหารเตรียมไปด้วยที่จังหวัดมหาสารคามเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก
มีวินัย ให้ความอุด
ภาพที่ แปด ครูผู้กำกับลูกเสือสามัญกำลังนำลูกเสือสามัญเดินทางไกลเพื่อเข้าค่ายพักแรมโดยแบ่งลูกเสือเดินเป็นระบบหมู่หมู่ละแปดคนแต่ละหมู่มีนายหมู่ถือธงประจำหมู่นำหน้าที่จังหวัดมหาสารคามเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก
หมายคือลมหายใจ
ภาพที่ เก้า นักเรียนที่เป็นกองเชียร์นั่งอยู่บนอัฒจันทร์เชียร์ในการแข่งขันกีฬาระหว่างโรงเรียนประจำหมู่บ้านในตำบลขวาวที่โรงเรียนบ้านขวาวรัฐประชาวิทยากรตำบลขวาวอำเภอเมืองมหาสารคามเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก
เรือจิตอาสานำลูกศิษย์ให้ถึงฝั่ง
และภาพที่ สิบ ซึ่งเป็นภาพสุดท้ายครูและนักเรียนโรงเรียนวิเศษชัยชาญกำลังนั่งเรือแจวข้ามฟากบริเวณตลาดวิเศษชัยชาญเพื่อไปโรงเรียนวิเศษชัยชาญตำบลไผ่จำศีลอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า
ศิษย์ทั้งหญิงชายจงใฝ่รู้
ขอบคุณที่ติดตามและรับชมโปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ
ส่วนรวมได้ อนาคตศิษย์สดใส คือความภูมิใจของครู ลูกศิษย์นั้นมีความหมาย คือลมหายใจของครู